สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราก็อยู่เกม Omega crafter นะครับผมเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ Open Mode แล้วก็มีการแบบสร้างบ้านนะครับ craft ของอะไรแบบนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผมไปที่เริ่มเกมกันเลยสำหรับเกมนี้ก็มีภาษาไทยด้วยนะทุกคนแต่ว่ามันก็จะแปลแปลกๆนิดนึงนะครับผมมาอันนี้ก็ให้สร้างตัวละครนะครับ โอ้เหมือนกับเรามีคู่หูด้วยนะก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ มาแต่เราตั้งชื่อสักนิดหนึ่งนะครับ นี่อะไรเฮ้ยตั้งชื่อเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะเมื่อกี้ อ่ะเราอันนี้ไปก่อนนะชุบชุบมา FRANKER นะครับ แล้วก็มี buddy อ๋อตั้งชื่อ buddy ได้ด้วยนะครับ นี่เลยบิกกี้อ่าเพื่อความเท่ แล้วก็นี้เลือกหน้าตาได้นะ เอาเป็น ไอ้หนุ่มหัวเห็ดอันนี้แล้วกันนะครับอ่า แล้วก็มีสีผมให้เลือก เราต้องหัวเหลืองอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้อะไรวะ <coughs> เป็นตานะครับ โอ้โห ตาโหดเหลือเกินแต่ละตัว เอาเป็น อันนี้แล้วกันนะอ่าหน้าตาแบบจริงจังนิดนึง อันนี้เป็นสีผิวนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับกำลังดีนะ ต่อไปเป็นสีตาโอ้โหตาสีเหลืองด้วยเลยนี่ แล้วก็อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเหมือนเป็นสีชุดนะครับ เราเอาเป็นสีอะไรดีอ่ะ เอาเป็นสีสีเหลืองก็ได้เนาะอ่าให้มันเข้ากับสีผมไง เฮ้ย เลือกสี buddy ได้ด้วยเหรอ โอ้โห <laughs> อย่างเอาเอาเป็นไอ้ตัวนี้แล้วกันนะสีดำๆนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้มีหมวกด้วยเหรออ๋อ มีหมวกน้องด้วยนะครับ ผมชอบอะไรที่เป็นพืชๆนะครับนี่เลยเอาอันนี้แล้วกันนะ แล้วก็สร้างเลยครับผม ตอนนี้น่าจะสร้างตัวละครเสร็จแล้วแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสร้างโลกนะครับ ชื่อโลกโอเมก้าอันนี้น่าจะเป็น seed นะครับความยากโอ้มีความยากให้เลือกด้วยนะ เราเอาเป็นความยากปกติก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ สร้างไปเลยนะอันนี้เลือกโหมดนะเล่นกับเพื่อนหรือก็เล่นคนเดียวเราเล่นคนเดียวนะ ไป อันนี้น่าจะรอสร้าง seed สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาแล้วนะทุกคน โอ้โห ภาพก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม ตรงนี้ก็มี Project Manager เขาบอกนะสวัสดีฉันชื่อแชนนอนนะครับเป็นผู้จัดการโครงการนี้คุณสามารถเข้าสู่โลกโอเมก้าได้หรือไม่ในการกดตัว R มันก็จะแบบแปลกๆนิดนึงนะทุกคน <laughs> แบบการปรุงการแปลอะไรเงี้ยมันจะดูแปลกนิดนึง อันนี้เขาบอกว่าเออให้กดตัว E นะครับ นี่เลย อันนี้คือไม้นะ แล้วก็อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอะสัญลักษณ์ประจำเมืองนะครับ ลองเก็บดู เขาบอกกดตัว เอ็ม เปิดแผนที่ได้นะครับ โอ้ นี่อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นบอสนะ เครื่องหมายสีแดง อ่า คือสัตว์ประหลาดตัวแรกที่คุณต้องกำจัดนะครับ อ๋อ ก่อนอื่นเลยต้องสร้างเมืองก่อน ก็คือเหมือนกับว่าในเกมนี้มันจะมีบอสอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วเราก็แบบว่าไปตีบอสต่ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องสร้าง อ่า ฐานเราก่อนนั่นเองนะครับ นี่เลย ก็น่าจะเป็นพวกของนะครับในการสร้างนั่นเองนะ ตรงนี้ที่ผมดูเนี่ยมันยังไม่ปลดล็อกอะไรเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะแบบ อ่า อุ้ย อะไรอะ อันนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่ให้แบบสร้าง สร้างฐานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ จะลองไปหาพื้นที่แถวนี้ดูก่อนนะ ว่ามันมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือหมดแล้วนะ อ่า หมดละ นี่ก็ขอเดินทัวร์ก่อนนะ เห็ดเก็บได้ เก็บเห็ดได้ด้วย เห็ดนี้น่าจะเอาไว้กินข้าวนะครับ กินข้าวได้อะไรได้นะ ไม้เราต่อยได้ไหมโอ้ชูโอ้ ต้องมีขวานมา เฮ้ย หมูป่า เอ้ย มาดิ อือ เออ เฮ้ย เพื่อนเราช่วยตีแล้ว โอ้โห ยิงธนูใส่มาเลยเพื่อน นี่แน่ นี่แน่ ได้หนังหมูป่ามาแล้ว เฮ้ย มีระบบ skill ด้วยนะทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ตัวเรามี skill ด้วยนะครับ ตอนนี้เก็บของก่อน อันนี้เป็นอะไร ต้น red berry นะครับ เก็บมา แล้วก็ หุ้ย อะไรอ่ะ มีแสงด้วย ขอไปดูนิดนึง เจ้านี่คือ อะไรวะ ชิ้นส่วนแมลงนะครับ เฮ้ย ตรงนู้นก็มี ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ชิ้นส่วนแมลงอีกแล้ว อะไรไม่รู้นะครับ เก็บมาก่อนนะ ตรงนี้คืออะไร เหมือนเป็นสถานที่อะไรอย่าง อ๋อ เป็นหีบนะ มีชิ้นส่วนแมลงแล้ว รวบรวมเหล่านี้ให้มากเพื่ออัญเชิญ เอ่อ แกรมมี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะ อันนี้เป็น red berry เห็ดนะครับ แล้วก็หิน เอามาให้หมดเลย เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยบอสมันอยู่แถวนี้นะทุกคน ผมว่าจะลองข้ามไปดูนะ แถวนี้น่าจะเป็นป่าทั้งหมดเลยนะครับ เฮ้ยมีกวางด้วยอะ เรานั่งได้ไหม ไม่ได้นะครับ กลิ้งได้อย่างเดียว ตรงนั้นเหมือนจะมีหีบ ไปดูหน่อยซิ โอ้ หีบจริงด้วย อย่างนี้ต้องเปิด โอเค ได้ของตามปกตินะครับ ในพวกเบอร์รี่ พวกหินอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวขอไปแถวนู้นดูก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอกิ่งไม้หรืออะไรนะครับ เจอแต่แบบเป็นต้นไม้ใหญ่ๆไปเลยนะ มาถึงตรงนี้แล้วทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นแบบน้ำที่เราต้องข้ามไปนะครับ คิดว่าน่าจะข้ามได้นะ โอ้ หินเพียบเลย ไปกระโดดชุบ โอ้โหจะถึงหรือเปล่า สาม สอง หนึ่งโอ้ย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  เหมือนวอลฮามเลยอะคือแบบว่า ถ้าเกิดว่าแบบว่า เรา stamina หมดในน้ำนะครับก็คือเลื่อนรถด้วยนะ ตอนนี้ก็เก็บหินครับรัวๆ เฮ้ยอะไรอะ ดูสี เจ้านี่คืออะไรชิ้นส่วนแมลงแล้ว เฮ้ยนี่ไงไม้ นี่อะไรไม้แล้ว ตอนนี้เราสร้างอะไรได้หรือยังอะทุกคนหรือว่าผมคิดว่าต้องวาง สัญลักษณ์ประจำเมืองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองหาพื้นที่วางแถวนี้ดูนะครับ แถวนี้ไหมสวยดีนะใกล้แหล่งน้ำด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่า ทุกๆการเล่นเนี่ยน่าจะเป็นการสุ่มซีดหมดเลยนะพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับอันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับแต่คิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันมีการซีดมามีเมล็ดซีดมาอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบ อาจจะแบบว่า ทุกการเริ่มเล่นใหม่อะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อุ๊ย เบอร์รี่เก็บมา เฮ้ยเราอัพเวลแล้วว่ะทุกคน เขาบอกให้กดตัวทีนะเพื่อดู อืม อันนี้ก็น่าจะมีแบบพวกเพิ่มการหลบหลีกนะครับแล้วก็อันนี้เป็น speeder ความอดทน เราเอาเพิ่มการโจมตีกันเนาะ ไม่เลย สิ่งนี้จะใช้กับลูกศรด้วยอ๋อก็คือไม่ว่าจะโจมตีทั้งระยะใกล้หรือไกลละมั้ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งถิ่นฐานกันสักตรงนี้แล้วกันนะครับ โหมันไม่มีที่เรียบๆให้เราเลยเนาะ <laughs> มีแต่แบบอือหือมีแต่ที่ไม่เรียบอะ อ่าตรงนี้ก็ได้มา ตรงนี้แหละ วางเลยครับทุกคน เดี๋ยวนะหาหาที่วางดีๆกัน เฮ้ยหมู เอาไงวะอะ มาดิมาดิมาดิหือ เออกำลังจะวางเนี่ย <laughs> มาชนอยู่ได้ วางไปเลยนี่ เสร็จปุ๊บเราก็ต้อง อ่า อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเราเรียกเกมมี่อย่างนี้ได้เลยเหรอ เรียก ไม่หนึ่งเรียก เรียก เรียก มาได้สามตัว โอ้ อันนี้เหมือนกับเป็นคำสั่งให้เขาทำนะครับน่าจะประมาณนั้นนะ แบบตัวนี้ทำอะไรตัวนี้ทำอะไรอย่างนั้นนะครับ ต่อมา นี่ไงมาละ มีแคมป์ไฟนะครับมีทั่งตีเหล็กนะที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็มีเครื่องวิเคราะห์ข้อมูล มีผักขนส่งเออแปลกๆ <laughs> อันนี้โต๊ะทำงานเราทำโต๊ะทำงานก่อนเนาะ นี่เลย ต้องทำในไหนต้องทำในพื้นที่ด้วยมั้งเนี่ย อ่ะทำในพื้นที่ก่อนแล้วกัน อันนี้ขวานหินต้องใช้ไม้แล้วก็หินนะครับ ใส่วัตถุ อ่า แล้วก็เริ่มประดิษฐ์ อืม เรียบร้อย เก็บมา ทีนี้เราใช้ขวานได้ยัง หรือว่าเราต้องกดวะ อ่านี่ไง ขวาน หัว ได้เวลาทุบ อื้อ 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 ฟันรัวๆฟันรัวๆโอ้โห stamina หมด <laughs> เอาใหม่ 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 อื้อ อื้อ ชุบ ควรละควรละ โอ้ ได้ไม้มาสี่นะครับ เฮ้ย ตรงนั้นมีหีบด้วย ดูดี หีบนี่ก็เจอก็เปิดหน่อยก็ดีนะครับ ได้พวกไอ้เนี่ย เนี่ย ได้พวกอาหารหรือเป็นพวกของอย่างอื่นนะครับ คือมันเหมือนกับถ้าเกิดว่าไม่มีงานป้อนเข้าให้เจ้าพวกเกมมี่พวกเนี้ย ก็คือจะยืนนิ่งเลยนะครับทุกคน สงสัยเราต้องแบบว่าแอดงานเข้าไปนะครับ แล้วก็การตัดไม้เป็นงานที่หนักมาก มาดูว่าเราจะสามารถใช้เกมช่วยได้ไหม อ่า ในการกดตัว G นะครับ กดตัว G เสร็จปุ๊บ สับต้นไม้นี้หรอ สับต้นไม้ อันนี้ อ่า support ยู ไอ นะครับ โหลดมางี้ได้หรอ อ๋อ แล้วเรากด play วะ อ้าว นี่ไง ต่อไปที่เราจะลองสร้างกันดูนะทุกคน น่าจะเป็น อ่า ตารางการประมวลผลป่ะ แล้วก็ เอ้ย เอาหม้อปรุงอาหารไหม อุ๊ย ต้องมีกระดูกด้วยอ่ะ กระดูกไม่รู้หาจากไหนอะดิ เราลองหาอย่างอื่นดูอะนะครับ นี่ไงแคมป์ไฟทำได้ ทำได้ก็ทำไปเลย อ่ะ อุ้ย เสร็จทันที อ๋อ อันนี้คือจุดสปอนเกิดของเรานะครับ ก็คือเจ้านี่นะ แล้วก็ต่อมาทำอะไรได้อีกอะ เป็นทั่งตีเหล็กนะครับ ต้องมีไม้กระดานนะ แล้วก็เครื่องวิเคราะห์ข้อมูล อันนี้ยังทำไม่ได้นะ ขอด้วยนะ ข้างในนี้มันมีอะไรอีกปะ เปิดเมนู ดูเมนู โอ้โห โอ้โห มีของเยอะมาก มีธนู มี โอ้โห อาวุธเพียบเลยนะครับ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้นะ เยอะมากเลยนะครับ มีบอลสีฟ้า มีอะไรด้วยนะ โอ้โห โห อย่างเยอะ แกทุกคน ตอนนี้ผมขอไปตัดไม้ก่อนนะครับ ไม้นี่น่าจะสำคัญมากๆนะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็ อ่า ได้ไม้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตารางการคราฟของนิดนึงนะ ตอนนี้เราเขาบอกว่าต้องสร้างตารางการประมวลผลด้วยนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่เลย โอ้โห อันนี้น่าจะเป็น อ่า ที่แปรรูปไม้นะ <laughs> นี่ แล้วก็กดค้างใช่ปะ ใช่ไหม หรือว่าต้องกดทีเดียววะ วันนี้เป็นลูกศรไม้เหรอ อ๋อ เหมือนทำลูกศรไม้ได้นะครับ เอาชึบเอาชึบเรียบร้อย แล้วก็ดูของข้างในนิดนึงนะครับ อันนี้คืออะไรอะเห่า <laughs> อันนี้ไม้กระดาน อันนี้แผ่นหิน แล้วก็อันนี้ลูกศรที่มันดีกว่าเดิมนะครับ ไอ้เห่านี่ ไม่รู้ว่าคืออะไร <laughs> แปลมาได้แบบโคตรฮา โหทุกคนตอนนี้เริ่มมืดแล้วอะ โหแป๊บเดียวเองนะครับ มืดแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีงานให้พวกนี้ทำเลยอะ เดี๋ยวน่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับ กว่าจะมีงานให้ทำนะ อันนี้เป็นกระเบื้องนะครับ เรามีกระเบื้องด้วยนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ปูกระเบื้องได้นะครับ เหมือนขยายพื้นที่ของเราอะไรเงี้ย อ๋อ นี่คือการขยายพื้นที่นะครับ สมมติว่าเราจะอยากแบบสร้างอะไรให้มันมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย อยากมีพื้นที่มากขึ้น เราก็ต้องทำกระเบื้องนะ เนี่ย จะได้แบบมีพื้นที่ในการทำนู่นนี่นั่นต่อนะครับ ประมาณนี้ทุกคน โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมของ Omega crafter นะครับ ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งเลยนะ คือถ้าเกิดว่าใครเล่นเกม Valheim มาก่อนเนี่ย ก็น่าจะชอบเกมนี้นะครับ เพราะว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะ แต่ว่ามันจะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นไอ้พวกนี้นะครับนี่ เจ้าพวกคนพวกนี้นะ เหมือนเป็น มันเหมือนเป็นพลเมืองใน ในฐานของเราอะ แล้วเราก็สามารถที่จะแบบว่า อ่า ใช้ให้พวกนี้ไปทำอะไรก็ได้ประมาณนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่ายังใช้อะไรไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มีแบบพวกทรัพยากรหรือว่าของที่เขาต้องการให้เราแบบใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็คือยังยืนนิ่งกันอยู่นะ แบบนี้ <laughs> โอเคทุกคน น่าจะมีประมาณนี้สำหรับ Omega crafter นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย ก็ลองไปดูใน Steam ได้นะ ตอนนี้วางขายแล้วนะครับ แต่ราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะแรงนิดนึงนะ เพราะว่ามันประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ยังไงทุกคนก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ลองไปเล่นกันดูเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม